สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมือนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะ กับผ้ามาเลาะเขาโคกเขาปลาเด้อค่ะเด้อ เม่นมาละติอายวิทย์
ไปครับพี่น้องไปลุ้นกันครับ
<laughs> มาเขาโคกเขาปลาค่ะ มาเบิงว่าสิหมานหรือบ่หมานมาหาเห็ดแหละค่ะพี่น้องช่วงนี้ช่วงเห็ดทรงถ่ายเด้อค่ะเด้อแต่สิออกหรือยังนี่ก็บ่ทันหูยังว่าเมื่อวานมาก็ยังบ่ทันอันนี้ บ่ทันเห็นบ่ทันปรากฏเห็นเห็ดปวกน้ำแกงหรือว่าเห็ดปวกสายน้ำยังบ่ทันออก
ไปหาทางไหน
อิหยัง ไปเรื่อยๆนี่แหละคือรถขายโอ่ง ไปหาทางใดเห็นปะไปน้ำโขกน้ำปลาสิไปทางใด ไปไปเบิ่ง ไปหลุนกันเลยค่ะเป็นกำลังใจให้สาวเจยและบาวิดในเด้อค่ะ ฮะ ยังไง งามเนาะพี่น้อง พอบ่เนาะเฮ็ดมือนี้เนาะ ฝนพ่วมตกใหม่ เพราะว่าเฮ็ดเหลืออีกช่วงหนึ่งช่วงสุดท้าย ก็สิได้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ปีนี้ความหวังสาวเจยคิดว่า คันฝนดีน้ำดีสิไปถ่ายคลิปอยู่หน้ายายบัวสิไปใส่หลอบใส่ตวง หากินกับปูหากินปลาซิวปลาหน่อยไป ฝนผัดบ่ว่าข่อยเป็นใจอยู่ผ้าอันนี้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าตก ในโขกในป่านี่พ่อให้เฮ็ดออกอยู่ แต่ว่าในทงไฮทงหน้านี่ บ่ค่อยมีน้ำเนาะค่ะเนาะเป็นพอสุ่มๆนี่ ในโขกในป่ากระตก จอมปลวกเกือบแตกเลย ฝนตกใส่ เกือบสะไหมล่ะ งมเข็มในมหาสมุทรหมานบ่เนาะ มันหมานในเด้อเจ้าโขกเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย เจ้าที่เจ้าทาง พ่อกำลังแทงน้ำหวายในเด้อ ยากเด้พี่น้องเอ้ย สอนอีกุ้งเอาไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อสอนอีกุ้ง อัน ยังบ่ทันพร้อมกัน บ่ท้องกับบ่ทันพร้อม ยังเรายังเจ็บแขนอยู่เจ็บเงาแขน
หางัว
ฮะ เฮ็ดเฮ็ดหนางัวนะ หนางัวก็สิเอาหนาควายก็สิเอาแหละบัดนี้ คันเห็นเฮ็ดหนางัวโอ้ยเฮ้ยเพิ่นเห็นเฮ็ดหนางัวแต่เขาเห็น เฮ็ดอหย่างนี่โอ้ยเฮ็ดข้าวแป้งเด้อขวน เห็ดข้าวแป้งเห็ดขาวดิน นี่ ดอกแหลกแหกหมานมาเยอะขวนหมานหมานหมานมาใส่เห็ดหนางัวอาย อืม อืม เก็บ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 
มันแม่นเฒ่าแล้วติ
บ่เท่าดอกแข็งอยู่คันเท่าก็ต้องแตก
พูนดอกหนึ่ง
อืม
พูนดอกหนึ่ง
นะ เก็บเบิ้ง
โอ้ย เอาไป
มาใส่
ก็ได้ปน
เมียนให้ดอกหนึ่ง
เอาแล้วมั้งดอกนี้
ไหน ตึมตึมตึมขันยังแข็งแข็งต่างๆอยู่เอาเลย มา เป็นควันกับตากระมอง
โอ้ยเข้าละ
นะ
เอาทิ้ง
เออ มาทิ้งกระสนะ
ไป หายากครับพี่น้องเห็ดมื้อนี้
ขี้เล่มเฮ็ดมันปู มันส่วงถ่ายแล้วมันคันเฮ็ดปวงน้ำแกงบ่ท่านออกก็เฮ็ดอื่นก็ยากอยู่
ช่วงนี้ก็เบิ่งเก็บเห็ดไปพังๆก่อนครับพี่น้อง
เดี๋ยวสิพา เบาวิดไปกระโดดรุ่ม มา ประสางเฮ็ดก็สิเอาดอก เฮ็ดผึ่ง
อย่างหากิโลพี่น้อง ก็คือว่าละ เฮ็ดจังใดได้เห็ดมันสิเบิดแล้วครับ ใส่เบ็ดก็เอาไว้ก่อนครับ
ไอ้เบ็ดบ่ได้
ใส่เบ็ดคือสิบ่ได้ใส่ดอกพี่น้องแม้แต่ห้วยก็บ่มีน้ำ
มีอยู่มันหน่อยมันบ่พอเสียนี่
มัน แล้วก็ปลามันบ่ได้แพร่ขยายพันธุ์เลยพี่น้องมันน้ำบ่มีมันแรงกว่าทางอื่นครับ
มันมันจะได้ดอกเว้ายากมัน
มันแรงมันแรง ทางอื่นเขามันเพิ่นยังได้ใส่เบ็ดหาปลาอยู่เด้
บ่คันว่ามีห่วยมีหยังแบบว่าห่วยคือจังห่วยทั้งบ้านเบาโยงแม่นพอสิได้ใส่
ห้วยนะมันเป็นห้วยเชื่อมกับแม่น้ำอีหยังเลยอันนี้ห้วย ห้วยทางพี่
ห่วยมัน
ยาวเต็มที่กับบ่ถึงกิโลครับ
แม่น
เจ็ดร้อยแปดร้อยเมตรส่ำนั้นครับห้วยก็สุดละ
ห่วยเป็นวักเป็นนั่น
มัน มันบ่อุดมสมบูรณ์คือจังทางอื่นครับ ปลาเห็ดนี่ก็ แล่นมากก็เกือบสี่สิบโลพุ่นล่ะพี่น้องจังสิได้เห็ด เพราะว่าอยู่แถวบ้านบ่มี เอาบ่แล้วย้ายห่างหาเห็ดต่อพี่น้อง
มามาใกล้ๆ
เอาครับ
เก็ดมันปูนี่แหละ
นี่แหละครับเห็ดที่มันออกนะ
สลองมีดใหม่
ตอนนี้ ชมไปพังๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดไว้ครับ
เก็บเห็ดวายวายชน
อืมปุ่นอีกดอกหนึ่งเอาให้เบิดอย่าจง
เฮ้ย หนอจะเมียนเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
วันนี้พกมีดมาหลายพกหอดเสียมมานำ
เอา หอดกันไก่
หอดกันไกล <laughs> ก็เลยสวย โอ้ย แสบได้ละดักดับติดใจ
มี เอฟ ซี ถามหลายคนอยู่ครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงเพิ่นบ่เคยกิน ผมก็ว่ามันเป็นกรุบๆแล้วก็ออกมันๆแหละครับ
มันหอมแสบ
ครับแต่ว่าล้างยากจักหน่อยพี่น้อง
หลังร้ายนานเติบ หนึ่งสีชมพูบัดนี้
อ๋อ นี่สีชมพู สีชมพูกับเห็ดมันปูคือกันเด้อครับเด้อ ก็เท่าที่ผมเคยเห็นมาก็มีสีเหลืองหลักๆสีเหลืองหลาย สีเหลืองสีส้มสีชมพูครับ รสชาติคือกัน
ว่าคือเห็ดขอนบอหยาบอเขาว่า บ่หยาบค่ะ
มันบ่หยาบครับ
ก็สิล้างง่ายอยู่เห็นแต่ว่าล้างยากกะกะมันบ่แตกมันบ่มุน
บ่บ่ มุนคือเก่าครับหัน
มุนบ่แห้ง
หันหันล่างแห้งกับบ่เหลือครับ
โอ้ข่อยวี่จุดว่าบ่เห็นมัน
อุ้ยปุ้ย มุนปานเตเฮ็ดแล้วพี่น้อง
บ่
เอาให้เบิดเอาให้เบิดอย่าจง
จงแล้ว หายากป่านนี้ล่ะ เออ
ว่านี่ผัดน้ำมันหอยพี่น้องแซ่บแซ่บ
เขาว่าพัดใส่ไข่จะมาสิกอดกันจะมาสิบ่ออกน้ำเขาว่า
นะ
อืม
กอดกันเลยนะ
อืม
ห่วย เอาครับพอเดินใหญ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมจะเอาไปหมกพี่น้อง หมกหมกตองหมกทาน หอมหอมหมกใส่ไข่ใส่ผักชีลาว ใส่คุณตู
ใส่ตูน้ำอยู่นะ มกจังเจ้ามกกันใส่สิงไข่ตอนแหม
เอาบ่ใส่กับบ่ใส่สัน พี่พี่น้องดอกงามๆครับ
ดอกใหญ่ๆสิพ่อนี่อยู่
ดอกคือแม่ผมเลย ดอกบาน
ดอกบ้าน ดอกไม่ใช่บ้าน
เอาเก็บเก็บครับพี่น้องเอา
เห็นเพิ่นส่งรูปเก็บเห็ดมาให้แล้วใจเพิ่นจะได้จักดอกดอก
โอ้ยอยู่บ้านนี่แม่ เก็บสองดอกกับแกงหม้อไงแล้ว
หนีโควิดไปหาเก็บเห็ด ทาง
โควิดก็
ทางผุน
เริ่มมาเริ่มซา
เอียงเริ่มมาเริ่มซา
เออซาไปแน่ก็มาอีกซาไปแน่ก็มาอีก
อยู่ทางเยอรมันนะ
นิสัยก็สิคือกันตัวว่าแม่นติ
บ้านเฮาบ่อันนี้แล้ว
เอาของเฮาก็คือว่าผู้
ผู้ใดได้เล่นสงกรานต์แน่ค่ะพี่น้องเขาอยู่สงกรานต์
นักโทษ โอ้ยบ่มีผู้ใดเล่นน้ำเด้อค่าน้ำแพงปานนี้ แต่เศรษฐกิจกับเศรษฐกิจก็แย่แล้ว
บ่มันมันแรง พูดมู
นี่ครับดอกงามๆครับพี่น้อง
อืม
แต่บอกเรื่องถึงเรื่องล่างนี่อุ้ยล่างยากพี่น้องเมื่อวานนี่ล่างจากน้ำหาน้ำ
อืม
หากะละมัง
วีจนว่านี่แหละ
ล่างบ่ดีก็บ่เป็นตากินดอกพี่น้อง
มัน หยา นี่อยู่โยนใส่ใจสิมันบ่แตกออกเลย โยนใส่ตา
คือบ่โยนขึ้นฮอดปลายย่างก่อนจังหับเอาหันวานบ่หมุน
อ่ะคือ
มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดมันปูครับ <laughs> เห็ดไข่เห็ดละโงกหมดแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าทางอื่นอาจจะมีมั้ง
อุ้ยไปเบิ่งส่องนั่นแน่
ทางอื่นอาจจะมีอยู่
เฮ็ดมีแต่นาเฮ็ดเลี้ยงแถวแลบแซบอยู่ เขาไปนาช่องเขา
ช่องใดหรอ
มีแต่นี่ อัน อย่าว่าข่อยเด้อส่งอันนี้ข่อยติดตามเขาอยู่ส่งสาวผู้ไทยชาแนล
อ๋อ
มีแต่หาเห็ดเพิ่น
ขออนุญาตเอ่ยน้ำเด้อครับเด้อ
เพิ่นไอ้หาแต่เห็ดเขาก็ว่าแต่สาวเจอหาแต่เห็ดบ่เบื่อติอุ้ยนั่นมีแต่คลิปเห็ดทั้งนั้นเลย แต่ว่าเขาจะว่าเขา เห็ดเขาหลายบ้านเขา
ทางเพิ่นอุดมสมบูรณ์
แมน
มีภูเขามีหม่องหากินหลาย ทางเฮาหยังดอก
อืม
โอ้ย
นี่หยังก็ขี่รถมาหาทางอื่น
มีแต่หญ้าเกี่ยวให้งัวทนแล้วหลาย
แมน
กับยุงในป่าครับพี่น้องยุงหลายหลายมีมีผู้ใดเอายุงบ่พี่น้อง
คันแม่นได้
ค่าจัดส่งฟรีครับ โลละสองร้อย
เขามาเห็นหยัง
<laughs> จักเดี๋ยว
ไปดูเลือด
<laughs> ยุงมันหลายเนาะ นี่ครับสีชมพูอองตองเลยพี่น้อง งาม เอาให้เบิดเลยพี่น้องเกี่ยงมินลิน อ๋อ หาแนวเล่นแล้วล่ะพี่น้องคลายเครียดครับ
โอมจ้าอีลาป้าเป่า
ปีนเผาลงหันซะล่ะ
รวมเขาป้าเป่าแลนนี้โอ้ ที่ลมปากแตก
นะ อยู่ในโคกในป่าก็มีแนวเล่นเด้อพี่น้องเด้อ
ขี้ลิ่ม
เล่มไปเรื่อยๆพี่น้องพอได้ปนครับ
ก็ได้มุก
มามามาเอาเห็ด
ตกใจเบิดไหม
มันเถ่าวะ
เถาก็เสียมาเถาๆนี่เลยคุ้มเถาๆอุ้ย นี่ค่ะ
เห็ดขาวดินหรือเห็ด
ข้าวแป้ง
ข้าวแป้ง มันสำปะหลัง ผลิตจากวัตถุดิบเลยจากธรรมชาติ ได้แล้วพี่น้องพร้อมปนพร้อมหมกแล้วพี่น้อง
เล่าให้ฟังในจักก่อน
โอ้
อืม
ยงามแห้งพี่น้องเอ้ยพุ่นเจ้าของเพิ่นก็นอนเฝ้าเลยครับ พี่ บ่ปากบ่ติงเลย
อยู่สักง่อยอยู่สักป่ายเบิ่ง เฮ็ดลิ้นจื่ออ่อน ลิ้นจื่อขอนหยังต้นอีหยังนี่เขาเอิ้นต้นหยังวะ
ต้นไม้ครับ
เออ ต้นไม้อีหยังนี่หูบ่
บ่รู้ครับ
หูแต่ต้นไม้
ต้นไม้ที่แน่ๆต้นไม้
อ่อนๆอยู่ อันนี้เขาไปต้มเด้อนี่ต้มกินโคม บ่เคยเอาเลยเลยนี่เฮ็ดหมากหน่อย ครั้งแรกตั้งแต่เก็บเฮ็ดมานี่ บ่อยู่ในสายตาซ้ำ
อยู่ อยู่โคกหนองแว่น หนองแว้ง
น้องเว้ย
ว่าแม่นใบไม้เฮ็ดไอ้นี่
เต็มอยู่บ่เอา
มันสุดท้ายแล้วมื้อนี้ได้มาเก็บ
เหลี่ยม
แต่ขนาดเก็บยังหายากเลยเห็ดแดงหน่อยพี่น้อง มากยังเหรอเฮ้ย
ทำหลวงพ่อเหี่ยว
โอ้โห ใส่
นี่
ป้าหลวงพ่อสิว่า บางแปดสิบพรรษาพุ่นติ อุ้ย
เท่าละ
จนย่น ไป
น้ำ
เอา เก็บ
เดินไปเรื่อยๆ
เล่มไปเรื่อยๆนะพอได้หมกแดง
ดีนะที่เฮ็ดแบบนี้เท่าแล้วมันบ่นกัน
หลายที่ตัวหรอ
อิหยัง
บางหมูกับเท่าไปแล้วล่ะพี่น้อง
อีหยังก็เขาเอิ่นประเทศนอกเขาเอิ่นหยังเฮ็ดอีหยังเร็ว
เฮ็ดเนี่ยก็
เร็วเร็ว
คอมมาแล้วคอมมาเลน
บ่ <laughs> มึงนี่นี่นี่
เอา
อืม
ดึงเอากวดเอาขวดเอาพี่น้อง เสียจังไดได้ เห็ดมันวายเห็ดมันวายเด้อพี่น้องเด้อ ทางใดเห็ดยังหลายอยู่กับอัปเดตในเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
อัปเดตอะไรสิไปบ่
พิจารณาก่อน
เขาว่าโพ่นทราย โพ่นทรายเฮ็ดหลายคนบ้านหัวหน้าเขาก็ไปคือกันว่ะเขาไปรถปิกอัพ
อยากไปอยู่ เดี๋ยวพิจารณาซ่อมมึงก่อนพี่น้อง กลับมามันสิคำบ่
อยากลูกเต่า ย่างมาย่างใกล้ๆพี่น้องเอ้ย มาย่างโขกย่างปลาให้น้ำตาลลดเนาะค่ะเนาะ มือเสาเซกได้ร้อยเจ็ดน้ำตาลร้อยเจ็ดเดี๋ยววันที่เก่านี่ เขาเจอกับหมอนัดแล้ว หมอนัดตรวจน้ำตาล รับยา กะตั้งแต่กินยาของหลวงพ่อเพิ่นให้มากะ อันนี้อยู่เพิ่นว่าอย่าใส่หลาย อย่าอย่าใส่หลายอย่ายังยางอันนี้ก็สี่หาใบอย่าต้มหลายเพิ่นว่าสะจือก็กำบัดแน่ก็กำแล้วก็ต้มใส่ใบเตยนำ ให้มันหอม กิน กินตอนเช้า บ่จ้า
เห็ดบ่มีตายเห็ดเบิดเหรอ
มันเช้าออกแล้วแล้วอ่ะ กินตอนเช้า ตอนเว้นตอนแรงจังสิเสื้อแน่ก็บ่ได้กิน ทั้งเช้ากินแต่ตอนแรงมื้อแน่ก็บ่ได้กินเลยคันน้ำตาลลดหลายก็บ่ได้กินเลย บ่ได้กินน้ำยา คันมาหาเห็ดจังสิต้องพกน้ำเฮียบูบอย คันแดดออกๆจังสิมันน้ำตาลมันลดแห้งแล้วก็เมื่อยหิวสั่น โหยหิวโหยเลยพี่น้อง ย่างตอนนี้ย่างไปหารถแล้วค่ะเพราะว่า ย่างอ้อมโขกอ้อมปลาแล้วบ่ บ่มีเห็ด พอใหญ่แล้วว่าเห็ดมันวายแล้วมันเศร้าออกแล้วแล้วว่า หนทางยังอีกยาวไกลเติบอยู่ ย่างไปหารถ
แวะชมข้างทางกับพ่อแล้วล่ะพี่น้อง
พอได้ตืมตืม
ตื่มกันไป โอ้หลายอยู่เบื้องนี่อุ้ยพอ เห็ดมันปู
สีชมพู
คิงแคลป
ฮะ ชิงแคลบ
คิงแคลป
จักแมนจักแมน จักเอิ่นถือเอิ่นผิด สลาดหลวง หน่อยไรก็บ่เอาดอกเอาตัวใหญ่ๆมัน
อืมหน่อยก็ปล่อยมันใหญ่นะครับ ผู้อื่นเพิ่นมาเก็บมาเอาก็แบ่งปันกันไปน้ำกินแต่ผู้เดียวหลายถือตึกจ่อใส่
บ่เอาดอกเขาว่า เขาขี้ขานแบบนี้ ขี้ขานเก็บเขาว่า
เก็บไปจั่งซั่นล่ะพี่น้อง
เก็บไปยังสั่นจะได้เก็บไปกินนี่แหล้ว
บ่เก็บก็บ่มีแนวใด เกิดน้ำกันล่ะครับ เออ
ขวดยาหล่น
กระโดดออกจากกระเป๋าเลย
ให้ปกไก่หน่อย
เห็ดปวกไก่น้อยเกิดน้ำกันกับเห็ดมันปู เกิดอยู่หมู่เดียวกันเลยพี่น้อง เอาได้เอาแล้วก็เอาเราไปหมกใส่กัน แซ่บคือเก่าล่ะ
เมียน ที่จะใส่ผงชูรส เสร็จ
บ่นะหมกเห็ดนี่บ่จำเป็นต้องใส่ผงชูรสก็แซ่บพี่น้อง
อุ้ยว่าถึงแล้วก็ยกโคเข้าเบิดไปท่านได้สั่งอยู่
เนาะ
เออ
เออเบิดอีหลีพี่น้อง
เขาสั่งอยู่ในอันนี้อยู่ ในบ้านเขาสื่ออยู่ลืมไป ออเดอร์มีอยู่
ผู้ลางคนเพิ่นไป เห็นเห็ดมันปูมีแต่ดอกสีเหลืองสีเหลืองเห็นสีชมพูเพิ่นบ่กล้าเก็บ
เพิ่นว่าแต่บ่แมน
เพิ่นว่าแต่เห็ดเบื่ออันนี้ก็แม่นเด้อครับ กินได้ปลอดภัยอร่อยด้วย
นี่ว่าเฮ็ดแสบเขาว่า มาออกถ่ายๆนี่เองเนาะเฮ็ดมันปู
มันก็ว่างวดท้ายๆนี่แหละ เห็ดมันปูว่าก็ลาหมดทุกเห็ดแล้วล่ะนี่ครับอุ่มจุ่ม งามแห้ง เอาว่ากันไกล
มาบ่บ่
พกมาอยู่ที่กันไกล
บ่ถนัด ไหน ลองเบิ่ง ขี่สายก็ขี่ขัว
อืม
นี่บัดพกกันไก่มาใส่ขี่ขัวแล้วเจอนี่ก็แปลกเลยไปลองเบิ่ง
อืม น่ะ น่ะเร็วว่ามัน
มา บัดมีดผัดใส่ขี่สายกันไก่ผัดใส่ขี่ขัว
นั่น เก็บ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 เอาเลย มี เอฟ ซี เพิ่น คอมเมนต์มาบอกว่าเอากรรไกรไปตัด ผมก็เลยเอามาล่ะพี่น้องมื้อนี้
กันไก่ตัดอีหยังนี่ ตัดโค
อันนี้นะ
ตัดโคอีหยี่ได้นี่ เพิ่นเอามา
เอาเห็ดกับล่างคือเก่าละ ไปครับคุณครับอีกหมู่หนึ่งพี่น้อง อืมหมู่นี่งามอยู่นี่ อืดโอ้ยนั่งลงก็ยากพี่น้อง เจ้าเป็นจังไดดอก
คนอ้วน
ผู้ใดมียาปันดงกัด คอมเมนต์มาบอกในเด้อพี่น้องเด้อ ทางพี่หาซื้อบ่ได้ครับ
เขาว่าอยู่ในไอ้นี่ร้านขายยาไปเบิ่งอยู่ในร้านขายยาบ้านสนมบ่มีปันดงอีหยัง ไอ้ร้อยแปดหรือสี่สิบแปดหรืออีหยังดอก
ร้อยแปด
ร้อยแปดบ่
หายากทางสุรินทร์นี่พี่น้อง
สงสัยสิมีอยู่สีขอพุ่นแหละแต่บ่ได้ไป คอมเมนต์ไปบอกคันเขาบอกว่าอยู่กรุงเทพสิไปซื้อติโอ้
ยังเห็นอยู่นะ
ปิดเพิ่งข้ามหน่อย
อ๋อมุงงามๆ ยุ่งหลายหลาย
เบิ่งขา
นี่ละแซ่บ ไป เร็วก็ใส่มีดบ่ จ้าสันตัวอื้อยังไง
โมเมน แนวน้ำหวานแนวน้ำอ้อย
เผาเก็บจักหน่อยพี่น้องนางแซ่โดนบ่ได้ครับยุ่ง
มาซอยกันเก็บบัดนี้ เก็บเห็ดมันปูเลยค่ะพี่น้อง เขาเก็บเขาเก็บอยู่นี่
อุ้ยฝ่าสุดแล้วนี่
สองคนผัวเมียพี่บ่ามาหาเห็ดเขาเศร้ามาหาพอเห็ด <laughs> หมู่บ้านแมนอยู่มี มีคนหาอยู่ ทั้งแก้วเดียวกันมาหา มื้อนี้ มื้อนี้บ่มีเลยค่ะพี่น้อง เออนั่น <laughs> โอ้ <laughs> อุ้มนางเหรอนางเอาต่อบ่มีตาบ่
ไปเบิดแล้วระดับ บ่มีแนวยั่งดอก
โอ้ย เก็บเก็บง่ายกว่าเห็ดปวกไก่หน่อยอยู่ แต่เห็ดปวกไก่หน่อยแต่เก็บง่ายหากต้องถอดถุงมือเก็บ
ไปหมดแล้ว
อาดพอหมูใหม่อีกเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเต็มเลย
เอ๋เลยได้มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เก็บเห็ดมันปู มันมือ นี่แหละ เป็นเพิ่น คอมเมนต์ถามหาตอนนั้นเด้ นี่เห็ดมันปูมาออกช่วงนี้ตอนที่เฮาเฮ็ดไอ้เก็บเห็ดผึ่งหวาน หูถ้าผุนก็มีเด้อค่ะพี่น้อง หู หูเต็มเลย อู้
เป็นหอมๆเนาะ
บอหอมนี่หอมคือเห็ดคาเด้นี่
ล่ะ
อืมเห็ดคาเน่าปะแล้วนี่ กินสิไข่ไข่กินเห็ดโพนเห็ดไข่ เก็บเก็บ เด้อพี่น้อง เห็นบ่ ใส่ใส่มีดสิใส่ข้างซ้าย ใส่กรรไกรสิใส่ข้างขวาเช้าเจยชนะถึงสองข้าง
ปวดเอวพี่น้อง
บางคนก็ติดใจในรสชาติ เคยกินคิดหอดสมัยตอนเด็กน้อยเคยกินแต่บางคนก็ มากินแต่ขี้ขานเก็บก็มี <laughs> ขี้ขานเก็บก็มี โอ้กูขี้ขานเก็บเว้ยพุ่นนะ เดี๋ยวมันบัง
หนุ่มแห้งเด้อ น้ำ
เห็ดมันปูสีชมพู
นี่เห็นนางเห็ดปวกมันน่ะ
บ่เห็ดเบื่อตัวนั้น เห็ดเบื่ออย่าไปตัด นี่ เบื่อ
โอ้ย ยุงกัดดาก
เดี๋ยวเดี๋ยวสิตบให้
<laughs> โอ้ย ยุงจังได
ใส่เขาว่าใส่สีดำ
แมนมีส่วนครับ ใส่สีดำนี่ยุง แลนเข้าหา
มันหอม
โอ้ยหมดแดงหน่อยเด้อนี่อีพอ
ตัวนี้มันก็สิเท่าละมันก็เศร้าเป็นสีชมพู สีชมพูบ่แห้ง ได้สำนีแล้วค่ะพี่น้องเก็บเห็ด มือนี้เนาะค่ะเนาะได้พ่อหมกอยู่จริงๆก็ได้หลายเติบได้นี่คันหมกเลยสองสามหมกคุณว่า ก็จะขอจบคลิปมาหาเห็ดไว้เพียงสำนีเลยเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมลาไปก่อนครับผมพอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับผม
คอมเมนต์ ไป
ทั้งคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ติชมนะครับเด้อ
ให้กำลังใจ
น้อมรับทุกคำติชมครับผม
ไป
ขอบคุณมากๆครับลาไปก่อนครับผมพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ